การครับจะสังเกตว่าตอนนี้ฮุนเซนตีนก่ายหน้าผากอยู่นะครับปากเจ็บนะครับปกติมันจะโพสต์ตลอดเขมรออกมายอมรับว่าทหารเขาเมาปกติมันไม่เคยยอมรับผิดหาอะไรเลยนะครับแสดงว่าพูดตรงๆว่ามันสิ้นท่าแล้วนะครับแต่อย่าไปวางใจฮุนเซนครับอย่าไปวางใจเขมรครับคนบ้าๆบอๆแบบฮุนเซนเนี่ยมันไว้วางใจไม่ได้แล้วครับผมก็อย่างที่บอกไม่ใช่พูดแขวะเขาไม่ใช่พูดแซวนะผมว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นจิตเวชป่วยจิตเวชมันยังมาตัดพ้อนะครับประชุมสมช.มีความเห็นให้ดำเนินคดีฮุนเซนกับฮุนมาเนตกระทำความผิดกฎหมายอาญาในประเทศไทยเหมือนเป็นอาชญากรสงครามนะครับสั่งให้ทหารมาบุกมาฆ่าประชาชนคนไทยดำเนินคดีทั้งอาญาทั้งแพ่งกระบวนการมันต้องดำเนินการต่อไปเป็นอำนาจสอบสวนของประเทศไทยถ้าฮุนเซนฮุนมาเนตเข้ามาประเทศไทยก็จะจับกุมดำเนินคดี ไอ้ฮุนเซนมาต่อว่าเลยนะครับว่าไม่เป็นมืออาชีพโอ้โหฮุนเซนคุณจะมาต่อว่าอะไรคุณไม่ต้องมาต่อว่ามึงเอาส้นตีนไปคิดก็คือเขาไม่คบกับมึงแล้วระดับเขาสั่งดำเนินคดีอาญาในประเทศไทยแล้วเนี่ยทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยแสดงว่าไทยเขาไม่คบกับมึงแล้วไอ้การเจรจาหาอะไรที่จะมีขึ้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วมันน่าจะรู้ตัวนะยังจะมาต่อว่าประเทศไทยอีกนะครับว่าแหมไม่เป็นมืออาชีพ ผิดมารยาททางการทูตและที่คุณ ทำนี่มันไม่ผิดมารยาททางการทูตเลย นะครับ ผมมีเรื่องตลก นะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่เป็นเรื่องตลก นะครับ เรื่องหลักเขตครับ เรื่องหลักเขต หลักเขตประเทศไทยกับเขมรเนี่ยนะครับ ทำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าปักปันเขตแดนกันครับ ปักปันเขตแดนกันนะครับ หลักเขตมันเป็นแท่งปูนนะครับสี่เหลี่ยมขึ้นไปหัวแหลมๆหน่อยแล้วก็มีภาษาทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาไทยภาษากัมพูชา สี่ภาษาเลยนะ สี่ภาษาเลยนะครับ ไอ้หลักเขตเนี่ย บริเวณศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็อนุโลมให้ทหารเขมรเนี่ยมันเข้ามา เข้ามาตั้งศูนย์อพยพ หลักมนุษยธรรมครับแต่ด้วยความขี้โกงของเขมร ด้วยความเจ้าเล่ห์ สันดานมันนะครับ มันก็แอบย้ายหลักเขตครับ มันกลัว ทหารไทยเนี่ยเอาหลักเขตไปขยับ นะครับเอาหลักเขตเนี่ยมันกลัวทหารไทยขุดแล้วก็เอารถแมคโครขุดแล้วก็ยกพืชเข้าไปนะครับแล้วจะขยับลุกไปที่บ้านมันนะครับ ซึ่งในอดีตมีแล้วนะครับ แม่ทัพบูรพาเราตั้งแต่สมัย นานมาแล้วนะครับ ยังเคยเอาหลักเขตมาสองหลักเขตเลยนะครับ หลักเขตเนี่ยครับ เอามา ไอ้เขมรมันจำได้ครับว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อก่อนเกือบร้อยปีที่แล้วเนี่ยทหารไทยเคยเอาหลักเขตไปนะฮะ มันคิดว่ามันฉลาดครับ มันเลยแอบขุดหลักเขตเอาไปเก็บไว้กับมันก่อนนะครับเอาไปเก็บไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวทหารไทยมาเอาหลักเขตกูและขยับนะครับ จะได้ไม่หาย ตอนนี้พอไปตั้งหลักเขตมันหนักครับดินมันก็พอกไปอะไรไปนะครับไปตั้งตรงเข้าไว้เนี่ย ความปรากฏสื่อมวลชนทูตต่างประเทศนะครับ ทูตต่างประเทศไปดู นะครับมันบอกว่านี่เขตประเทศไทย นะครับทูตต่างประเทศเขาเลยบอกอ้าวแล้วนี่หลักเขตนะ ที่ไอ้เขมรแอบเอาไปนะครับ นี่มันหลักเขตประเทศไทยกับเขมรมันอยู่ตรงนี้นี่แม่นพูดไม่ออกเลยครับมันพูดไม่ออกเลย มันบอกอันนี้ไม่ใช่เขตประเทศไทยอ่ะเพราะว่าในนั้นนี่มันไม่ได้เขียนประเทศไทยมันเขียนคำว่าไซแอมเซียมนะครับ <laughs> เอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่เหมือนลิงจริงๆนะไอ้ฮุนเซนลูกหลานมึงเนี่ยเหมือนลิงจริงๆนะ แอบขโมยหลักเขตไปเก็บไปในบ้านนะครับ นะครับไทยไปเจอก็บอกเนื่องเขตกูเนี่ยที่ล้อมรั้วเนี่ย ยังไม่ถึงนะหลักเขตอยู่ตรงโน้นนะครับไอ้เขมรมันฉลาดไง มันโง่แต่อวดฉลาดนะครับเอาหลักเขตไปซ่อนเขาไว้ครับเราเลยบอกเนี่ยที่กูนู่นถึงหลักเขตนู่นนะครับ เออมึงเสียดินแดนอีกเพราะความ ฉลาดแกมโกงมึงเนี่ยนะฮะ ถ้าจะคุยกันแบบภาษาคนก็ตกลงเถอะเอาแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น นะครับ หนึ่งต่อห้าหมื่น ไม่ต้องมาพูดหรอกไอ้หนึ่งต่อสองแสนอะไรเนี่ยไทยไม่เอาด้วยแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ลบกันอีกลบกันอีกมึงก็จุกอีกนะฮะ แล้วก็ อวดฉลาดไอ้เหี้ยแอบขโมยหลักเขตนะครับกะว่าไทยเผลอแล้วเดี๋ยวมันจะได้มาล้อม มาล้อมนะครับมาล้อม แถวบ้านหนองจานเนี่ยมันก็กะว่า ไอ้ไอ้หลักเขตเนี่ยเดี๋ยวเผลอนะกูจะไปล้อมแม่นอยู่ในเขตประเทศไทยเลยแล้วจะได้อ้างนะครับ แต่ตอนนั้นมันยังไม่เกิดเรื่องนะไม่เกิดเรื่องมันเลยเอาไปซ่อนไว้ในบ้านมันก่อนนะครับเอาไปซ่อนในเขตเขมรก่อนนะครับ สื่อมวลชนเห็นตอนนี้มันไม่ได้ยุคเก่าแล้วมันยุคใครก็มีโทรศัพท์ใครก็ออก เอ้ยได้ผู้นำโง่ๆอย่างนี้นะครับ ไอ้ฮุนเซนเอ้ยมึงพาประชาชนมึงตายหมด มันฉลาดเหมือนลิงนะ คือลิงไปกำอาหารเนี่ยเวลาเขาขุด ขุดดินนะครับแล้วก็เอาพอดีกับมือลิงเนี่ยลิงมันก็เข้าไปครับแล้วไปกำแล้วแม่งก็ไม่ยอมปล่อยนะ โอ้ยผมละสะใจจริงๆเลยพอสื่อมวลชนออกไปทั่วโลกเลยนะครับเขมรอุตส่าห์พาทูตไปอะไรไปนะครับจะบอกว่าไทยลุกล้ำดินแดนมันปรากฏว่าหลักเขตอยู่ในเขตมันข้างหลังเนี่ยนะฮะ พอ ทูตเขาถามว่าแล้วนี่หลักเขตอะไรเนี่ย นะครับแม่นพูดไม่ออกครับ มันบอกไม่รู้ เขาบอกอ้าวก็เห็นว่า เขตแดนเขมรกับ สยามอยู่เนี่ยนะครับมันบอกไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยมันประเทศไซแอมประเทศสยามนะครับ จริงหรือเล่าให้ตลกใช่ไหมครับก็ เรื่องจริงครับ ไม่ใช่เรื่องตลกหรอกครับ นะฮะเรื่องจริงครับ ความเจ้าเล่ห์ของมันนะจะแอบลักหลักเขตเข้าไว้นะครับตอนนี้หลักเขตมันหนักนะ เครื่องไม้เครื่องมือมันก็ไม่ค่อยมีนะครับใช้คนยกคนแบกมันก็ลำบากนะฮะ ถ้าจะตกลงกันได้ต้องดูแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นครับไปชี้พิกัดเนี่ยมันจะรู้เลยนะครับ ไอ้แผนที่หลักเขตที่ไปปักปันเนี่ย เขมรมันจะชอบย้ายครับมันเอาเปรียบครับเหมือนกับเรามีที่นาติดกับ มีโฉนดติดกับข้างบ้านที่ขี้โกงมันก็แอบย้ายหลักเขตอยู่เรื่อยครับหลักเขตมันไม่ใช่ปักไปแบบ เสาไอ้นั่นนะไม่ใช่เสาแบบ เสาที่เขาปักไปลึกๆนะครับ มันเคลื่อนย้ายได้ <laughs> มันเคลื่อนย้ายได้ฮะหลักเขตนะครับ ใช่เหมือนหมุดที่ดินหมุดโฉนดที่ดินครับมันก็ย้ายไปเรื่อยครับย้ายไปย้ายมานะครับแต่จะให้มาตรฐานมันต้องดูระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ นะครับและแผนที่ของประเทศไทยเนี่ย เราออกโฉนดเนี่ย เราออกโฉนดเนี่ย มัน มันรู้ยัน เช็คพิกัดกันอะไรกันเนี่ยมันรู้ยันห่างศอกเดียวผิดสกันศอกเดียวเรายังรู้เลยนะครับ โอ้แต่เขมรมึงใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยนะครับโอ้โห มันไม่มีใครเขาใช้แล้วครับ เมื่อก่อนไม่มี จี พี เอส ติดหลักเขตแล้วลูก จี พี เอส มันเพิ่งมามีไม่กี่ปีนี่เองนะ มันมีไม่กี่ปีนี่เองนะครับ ให้ผมเล่าเรื่องตอนลอกซื้อกระสุนอาก้าจากเขมรใช่ไหมครับคือสมัยนั้นผมจำพศชัดเจนไม่ได้นะน่าจะปีสาม สามหนึ่งสามสองสามสามหรือสามประมาณสามสามประมาณนั้นนะครับ ผมก็อยากหาผลงานนะครับอยากหาผลงาน ในการจับกุมอาวุธสงครามนะครับเป็น เพราะมันมีอาวุธสงครามหลุดกันมากนะครับเนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยเขมรแดงเนี่ย ได้รับอาวุธสนับสนุนจากประเทศ จีนอ่ะพูดไปเลยก็ได้นะครับจากประเทศจีนจีนก็ส่งมาให้เยอะเลยนะครับส่งมาให้เยอะเลยนะครับ ให้สู้กับทหารเวียดนามนะครับ นะครับ มันก็ขโมยไปขายกันครับ ขโมยขายก็บอกไม่กี่ตังครับตอนนั้นน่าจะก็บอก สี่ห้าพันบาท นะครับไม่ถึงไม่ถึงหมื่นครับสี่ห้าพันบาทนะครับกระสุนก็ขายนัดหนึ่ง ห้าบาทนะครับกระสุนขายนัดห้าบาทนะครับ แล้ว พวก ขบวนการ คนกระทำความผิดในประเทศไทยก็จะไปซื้อจากชายแดนมาและขนไปขายให้ทหารกะเหรี่ยงไทยใหญ่ มอญนะฮะ มันก็ออกทางช่องทางที่ผมรับผิดชอบคือผมเป็นสารวัตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย รับผิดชอบช่องทาง โตเซ็งนะครับช่องทางอมราช่องทางด่านหินสีนะครับ ผมก็เอ๊ะ ผมต้องไปสืบให้ได้ที่ต้นตอนะครับผมก็เลยปลอมตัวนะครับโดยอ้างว่าตัวเองเป็นพ่อค้าไม้เพราะตอนนั้นกะเหรี่ยง เปิด เปิดให้ทำสัมปทานไม้ ในกะเหรี่ยงนะครับ เรียกว่าช่องทาง พี เอ็ม ที ผมก็เข้าไปครับไปที่ไพรินนะฮะไปที่ไพรินนะครับ ไปล่อซื้อ นะครับขอซื้อกระสุนนะครับบอกเอาเป็นแสนนัดเลย จะหมื่นนัดแสนนัดนะครับกล่องมันเป็นกล่องเหล็กครับกล่องเหล็กเนี่ยมันจะพอมีประมาณน่าจะ เจ็ดร้อยนัดครับเป็นกล่องเหล็กซีลเลย ซีลเลยครับซีลน้ำเข้าไม่ได้แล้วครับเป็นกล่องเหล็กนะครับกระสุนอาก้าก็จะอยู่ในนั้นนะครับ กล่องหนึ่งน่าจะประมาณผมจำตัวเลขไม่ได้น่าจะเจ็ดร้อยกว่านัดมั้งครับมาเนี่ย ผมก็เหมานะครับว่าผมรับซื้อหมดนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าไม้ไปทำไม้ในกะเหรี่ยง แต่ผมเอาไม้ออกไม่ได้จะจ่ายเป็นเงินกะเหรี่ยงไม่ยอมรับ เขาอยากได้เป็นกระสุน หรืออาวุธเพื่อไปสู้กับทาง กองทัพพม่านะฮะ เข้าขึ้นรถจอรถจอคือรถสิบล้อที่ข้างหลังเนี่ยไม่มีตัวถังนะครับเป็นโครงสำหรับขนซุงอะไรเนี่ยเอาขึ้นรถจอมาให้ผมนะครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจ่ายเงินเลยผมจ่ายเงินที่แนวชายแดนขอให้ท่านส่งกระสุนไปข้าม เข้าเขตไทยหน่อยนะครับผมก็เอารถลูกน้องไปรอเลยพร้อมที่จะจ่ายเป็นเงินสดเลยนะครับ เขาก็ข้ามมาดูเงินสดผมนะครับผมก็มีเงินสด โชว์ นะฮะเขาก็เตรียมเอากระสุนมาส่งนะครับ แต่ว่าการทำงานครั้งนี้ไม่สำเร็จนะครับระหว่างไปถึงด่านทหารแล้ว นะครับไปถึงด่านทหารแล้วครับมันเป็นไม้กั้นอยู่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นด่านถาวรอะไรเป็นไม้กั้นอย่างเงี้ยนะครับยกขึ้นแล้วมีทหารสองฝั่งเนี่ย ประจันหน้ากันอยู่นะครับประจันหน้ากันอยู่ มันมีพ่อค้าไม้ครับไอ้คนรับจ้างรับจ้างตัดไม้อะ มันจำผมได้ครับ มันจำผมได้ว่าผมนี่ เดี๋ยวนะครับช่องนี้มีปัญหาอีกแล้ว มันจำผมได้ครับ มันก็เรียกผมสารวัตรมาทำอะไรที่นี่โอ้โหมันทักทายผมด้วยความดีใจอะครับ ผมก็ ชิบหายแล้วมึงมาทักเงี้ยไอ้นี่ก็บอกอ้าว ตำรวจเหรอตำรวจมันบอกผมเป็นตำรวจเหรอ ผมเห็นท่าไม่ดีผมก็โดดเลยครับ โดดเลยโดดพุ่ง โดดพุ่งครับโดดพุ่งเหมือนในหน่วย บี เอส คิว อย่างเงี้ยแหละครับโดดพุ่งมาฝั่งไทยก่อนนะครับ โอ้เกือบแย่เลยครับเกือบแย่เลยนะครับลูกน้องผมผมเข้าไปแต่ตัวเปล่าๆนะครับอาวุธ อะไรผมก็เอาติดตัวไปไม่ได้เลยครับมาเนี่ย ก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยครับไปอยู่เพชรบุรีก็ไปล่อซื้ออาวุธสงครามปลอมตัวไปอยู่ชัยบาดาลก็ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเสื่อน้ำมันนะครับ สมัยจะไปจับกุมคนร้ายภาคใต้พวกมือปืนผมก็ปลอมตัวไปนะครับ ปลอมตัวไปผมไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบตำรวจแล้วครับมา ไอ้ไอ้แผนแตกอย่างเงี้ยมีอยู่สองครั้ง อีกครั้งหนึ่งไปจับไฮโล ตอนนั้นเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ยนี่แหละครับแล้วมันก็เขาห้ามมีบ่อน ถ้ามีบ่อนการพนันแล้วก็ต่างหน่วยมาจับผู้บังคับบัญชามาจับหรือกองปราบมาจับ เกินสิบหกคนเนี่ยผมจะโดนย้ายโดนตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงว่าปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันในพื้นที่นะครับ ผมก็เลย มันไปเล่นเขตติดต่อกับ เขตติดต่อกับจอมบึงนะครับ เขาเรียก อยู่ในเขตรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรตำบลด่านทับตะโกกับสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับไปเล่นกันในป่าป่ามันน่ะนะฮะ ผมก็ไปกับไอ้เล็กนะครับ นะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับไอ้เล็กนะฮะ ไอ้เล็กก็ไปผมเล่นไฮโลไม่เป็นครับไปปุ๊บก็ปลอมตัวขี่มอเตอร์ไซค์กันไปนะครับ มันเป็นแคร่ไม้ไผ่นะครับเจ้ามือก็อยู่นะคนเล่นกันเป็นสามสิบกว่าคนเลยนะครับ ผมก็แทงไม่เป็นครับก็แทง แทงไปแทง ถ้าแทงต่ำร้อยหนึ่ง ถ้ามันออกต่ำผมก็ได้ร้อยถ้าไปแทงสูงร้อยหนึ่งออกสูงผมก็ได้ร้อยแต่ถ้าผมไม่แทงต่ำห้าเนี่ย ถ้าผมแทงร้อยมันจะได้ห้าร้อยนะครับก็พรางตัวไปจำเป็นต้องแทงผมก็ถามไอ้เล็กจะแทงอะไรได้ตังค์มากที่สุดไอ้เล็กบอกถ้าต่ำห้าแต่โอกาสมันออกเนี่ย แทบไม่มีเลยนะจะโดนกินนะครับผมก็แทงต่ำห้าไปร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งปรากฏไฮโลออกต่ำแล้วก็มีเลขห้าอยู่ด้วยมันก็ต่ำห้าไอ้เล็กก็ดีใจเลยสารวัตรต่ำห้าโอ้โหแค่นั้นแหละครับพวกเล่นไฮโลอยู่ลุกพลืบ หนีนะครับมันโดดหนี เข่าใส่ไอ้เล็กหงายท้องไปเลยนะครับผมก็โดนเข้าไปจุกเลยนะครับ จับใครไม่ได้เลย จับใครไม่ได้แม้แต่คนนะครับแม่นมันไม่ได้โดดเข่าเรานะครับมันมันโดดหนีมันอยู่บนแคร่แล้วผมยืนอยู่ไง มันก็พุ่งหนีครับพุ่งหนีแล้วก็ เนี่ยข่าวแตกครับ เพราะไอ้ไอ้ไอ้เล็กมันดีใจไงว่าไฮโลออกต่ำห้า โอ้ยสารวัตรออกต่ำห้า คิดว่าได้ห้าร้อยที่ไหนแล้วจะได้ส้นตีนเอาสินะครับ เดี๋ยวนี้ปลอมตัวไปไหนไม่ได้แล้วครับ ไปตรงไหนใครก็จำได้นะครับยิ่ง บางทีเขาก็จำไม่ได้เขาก็เหล่มองจ้องมองผมก็ไม่พูดนะครับพอผมพูดเท่านั้นเขาจำได้เลยนะครับ ก็ดีครับมาคนมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขารักเราดีกว่าเขาเกลียดเรานะฮะ จำเสียงได้เสียงเน่อๆอย่างเงี้ยนะครับ ปลอมไม่ได้แล้วครับมาเนี่ยนะเสียงเหน่อ เสียงเหน่อ